สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวอสมแห่งประเทศไทยทุกท่านนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงตารางค่าป่วยการของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ว่ามีวันไหนบ้างนะคะ ก็ตั้งแต่เดือนตุลา เดือนตุลาก็จ่าย สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ค่าป่วยการเดือนพฤศจิกายน หกสาม ก็จ่าย สิบห้า ธันวานะคะ คอยเช็คกันนะคะ สิบห้า ธันวาหกสาม นี้นะคะ ป่วยการเดือนธันวาหกสาม จ่าย สิบห้า มกราหกสี่ ของเดือนมกราหกสี่ก็จ่าย สิบห้า กุมภาหกสี่ ของเดือนกุมภาก็จ่าย สิบห้า มีนาหกสี่ นะคะ ของเดือนมีนาก็จ่าย สิบสอง เมษาหกสี่ ของเดือนเมษาก็จ่ายวันที่ สิบสี่ พฤษภา เดือนพฤษภาหกสี่ก็จ่ายวันที่ สิบห้า มิถุนาหกสี่ นะคะ เดือนมิถุนายนก็จ่ายวันที่ สิบห้า กรกฎาคม เดือนกรกฎาคมก็จ่ายวันที่ สิบสาม สิงหา สิงหาหกสี่ก็จ่าย สิบห้า กันยาหกสี่ นะคะ ของกันยาหกสี่ก็จ่าย สิบห้า ตุลาหกสี่ นะคะ ซึ่งอาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของในเดือนกันยาเหมือนทุกๆปีก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตารางกำหนดการที่เขาได้วางแผนกันไว้นะคะว่าในแต่ละเดือน ส่วนมากก็จะจ่ายประมาณครึ่งเดือนนะคะ คือวันที่ สิบห้า สิบสาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อยู่เนี่ยไม่เกินนี้นะคะ ของเดือนนี้ก็ไปจ่ายเดือนหน้าก็เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกๆทุกเดือนไปนะคะ สั้นๆนะคะ ก็หวังว่าพวกเราคงจะไปปรับยอดกันได้ตรงวันนะคะ เมื่อเราทราบแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมบอกเล่า เก้าสิบ ของ ornpailinvariety ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆจากทางช่องของเรานะคะ สวัสดีค่ะ